อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมา Hideout Beach Cafe and Bistro ที่บางพระ ซอยบ้านไร่ดินแดง 14 ที่นี่อาหารสดๆ มาจากทะเลกันตรงนี้เลยค่ะ เรามาคุยกับเจ้าของร้านนะคะ คุณธนจักรธนาบูรณ์หมูสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้ามาปั๊บอันดับแรกสมชื่อของเขาเลย Hideout Beach นะทะเลของจริงอยู่ข้างหน้าคุณเลยนะคะ เอาเล่าความเด่นพิเศษของร้านที่เจ้าหมู
จุดเด่นของร้านก็คือร้านติดทะเลเลยครับเดินประมาณ
ค่ะ
5-19 ก็จะถึงทะเลแล้วครับผมแล้วสไตล์การตกแต่งร้านเป็นสไตล์บาหลีนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าถึงง่ายครับ
แน่นอนเมื่อเข้าถึงง่ายเข้าถึงทะเลก่อน แล้วเข้าถึงอาหารของเขาว่า แต่ละเมนูเลิศจ้ะ
เมนูแรกนะครับเป็นแกงส้มกรรเชียงปูยอดมะพร้าวครับผมพริกแกงส้มเราคัดสรรมาอย่างดีนะครับผมยอดมะพร้าวเราซึ่งจะมีความสดกรอบครับแล้วก็ส่วนผสมหลักก็คือกรรเชียงปูไซส์ใหญ่นะครับผมโดยรับสดๆมาจากชาวประมงท้องถิ่นเลยครับรสชาติกลมกล่อมครบรสครับทั้งเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะครับผม
ค่ะ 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 เมนูนี้จุดขายคือกันเชียงปู ใหญ่ๆเลย เมนูที่สอง
เป็นปลาต้มบ๊วยนะครับผมเราใช้ปลากระพงครับโดยเนื้อปลากระพงเราใช้ปลากระพงสดๆเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เราใช้น้ำสต๊อกเป็นน้ำสต๊อกปลาแล้วก็ไก่ด้วยนะครับจะได้ความหอมที่สำคัญก็คือตัวบ๊วยกับขิงครับจะหอมมากครับแล้วก็รสชาติตัวนี้จะออกเปรี้ยวเค็มครับสดชื่นครับ
แนะนำว่าเมนูนี้ผู้ใหญ่ทานได้อย่างดี เด็กๆก็ทานได้นะจ๊ะ เมนูที่3จ๊ะ
เป็นกุ้งแม่น้ำทอดราดซอสมะขามนะครับผม
ค่ะ
เราใช้กุ้งไซส์ 6-8 ตัวโลนะครับผม
ค่ะ
ซอสมะขามเราทางร้านเราเคี่ยวเองครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของจานนี้ครับก็คือตัวกุ้งแม่น้ำครับในหัวกุ้งจะมีมันกุ้งแทรกอยู่ครับผมใช่ก็จะตัวมันกุ้งเนี้ยก็พอลูกค้าทานไปเรื่อยก็จะออกมาแล้วก็จะช่วยเพิ่มความมันความนัวของจานนี้ด้วยครับ
โอ้ค่ะ ไปอีกหนึ่งเมนูค่ะ
ปลากระพงราดพริกครับผมเราใช้ปลากระพงทั้งตัวเลยนะครับ8ขีดถึง1กิโลนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวสูตรพริก3รสของทางร้านนะครับให้ความรสชาติเปรี้ยวหวานแล้วก็มีเผ็ดนิดหน่อยอย่างปลายๆครับผม
และตัวซอสนี้นะคะก็จะมี bell pepper พริกกระดิ่งเนี่ยผสมผสานลงไป ไปต่ออันนี้
หมึกกระตอยคั่วพริกเกลือครับ
หมึกกระตอยทานได้ทั้งเนื้อและตัวไข่ของมัน
เรานำตัวกระเทียมและพริกไปคั่วกับกระทะก่อนครับให้มันแห้งแล้วก็กรอบครับผม
กลิ่นมาเลย
ใช่แล้วไปผัดกับหมึกกระตอยครับก็จะได้ความหอมของกระทะมากครับ
ส่วนเครื่องดื่มเราล่ะจ๊ะ
ตัวนี้เป็นเสาวรสปั่นนะครับผมส่วนตัวนี้เป็นบลูเบอรี่โซดาครับ
ค่ะ
รสชาติเปรี้ยวหวานหอมสดชื่นครับ
จัดเลี้ยงที่นี่น่าเหมาะมากได้กี่คนจ๊ะ
ที่นี่รับได้ 100 ถึง 150 คนเลยครับทางร้านเราเปิดทุกวันนะครับเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่มเลยครับ
หรีดขอการันตีให้ Hideout Beach Cafe and Bistro เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Hideout Beach Cafe and Bistro ตั้งอยู่ที่ซอยบ้านไร่ดินแดง 14 ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Hideout Beach Cafe and Bistro คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ